นี่ฉันถูกส่งมาเล่นกระดานผีสิงหรือยังไง ทำไมในบ้านมีกระดานผีสิง และรูปภาพของหญิงสาวที่น่ากลัว แถมยังมีไม้กางเขนอยู่อีกด้วย ไฟก็สลัวสลัวน่ากลัวจริงเชียว เอาละในนามของแม่มดบอสชูนั้น ฉันจะขอใช้กระดาษนี้สื่อสารกับวิญญาณ โอมนะโม Ouija ฉันขอเรียกวิญญาณจากอีกฟากฝั่งของโลกมนุษย์ เอาแล้วไง ไฟติดแล้วนะครับ คำถามแรกก็คือ มีใครอยู่ที่นั่นไหม Yes แล้วชื่อของนายล่ะ ชื่ออะไร A B I G A นี่เดาได้ I นี่เดาเก่ง L อาบิเกล อย่างนั้นน่ะเหรอ เธออายุเท่าไหร่เหรอ มันจะเป็นเด็กนะครับ 10 เท่าไหร่ 17 ไม่เด็กแล้วนะ แล้วเธอตายได้ยังไง อาบิเกล K I L L Q Killer อ๋อ Q ถูกฆ่าเหรอ แล้วเธอรู้ไหมว่าใครฆ่าเธอ No แล้วรู้ไหมว่าตายยังไง P A I N เจ็บปวดเหรอ แล้วคุณรู้ไหมว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน D A R K ในความมืด C O L D หรือเปล่า ในความมืดและหนาวเหน็บ เราจะถามว่าอะไรต่อดีครับ คุณ คุณข้ามไปอีกฝั่งหรือยัง หรือว่าคุณอยู่คนเดียวไหม คุณข้ามไปอีกฝั่งหรือยังแล้วกัน S T U C K stuck ติดเหรอ เธอกำลังติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ stuck here เธอติดอยู่ที่นี่ แล้วเธออยู่คนเดียวหรือเปล่า อาบิเกล ไม่ เชียร์แล้ว แล้วเธออยู่กับใคร B A D bad อุ้ย แก้วตกด้วย คนไม่ดีเหรอ แล้วพวกเขาอยู่ที่นี่ไหม ใช่ อุ้ย ฉันตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า ใช่ <laughs> อย่าเล่น อย่าเล่นเก้าอี้ พวกเขาคืออะไร D E Devil เหรอ Demon Demon คือปีศาจนะครับ Demon พวกมันคือปีศาจ อุ้ยดับไฟกูด้วย พวกเขาติดอยู่ที่นี่กับเธอใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วพวกเขาจะมาหาฉันหรือเปล่า Goodbye เชี่ย ไม่ตอบด้วย เอามาเลย ถือไว้ก่อนเลย อย่า อู้ อะไรอ่ะ อะไรแดงๆนั่นน่ะ ฮะ แกคืออะไร เฮ้ย เหมือนจะเป็นแค่ แสง คล้ายๆดวงตา ชูใส่หน้ามาเลย นี่แน่ เอ้า ไม่กลัวด้วย เฮ้ย แล้วเราต้องทำยังไงครับ ไฟก็เปิดไม่ติด อาบิเกล ช่วยด้วย วุ้ย มันไม่ได้มีแค่สองตา อ๋อ มันมีสองตา แต่มันสั่น แล้วเรายังไง เราต้องทำยังไง ด้วยนามแห่งพระเจ้า จงออกไปจากสถานที่แห่งนี้ ปิ้ว โอ้โห มันไม่เป็นไรเลย ออกไปเถอะ แกไม่ออกไม่เป็นไร <laughs> ฉันออกอีกก็ได้ อย่า กูต้องส่องไปทางใครวะเนี่ย นี่แหละ ส่องไปทางมึงนี่แหละ เอาสิ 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 มันไม่เป็นไรเลยวะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าร่างมันสลายไปแล้วอะ ง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ Ouija เอ้า นี่ ผมคือคนไล่ผีเหรอ แค่นี้เหรอ คงงั้นแหละ